ดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ มีที่ดินแปลงสวยมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ แปลงนี้นะคะที่ดินขนาด สองร้อย ตารางวาค่ะทุกท่าน หน้ากว้างประมาณ ยี่สิบ เมตรด้วยกันนะคะ ในแปลงมีขนุนค่ะ มีผลผลิตแล้วนะคะ ทุกท่านเก็บเกี่ยวกันได้แล้วนะคะ ส่วนด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์เป็นถนนคอนกรีตผ่านหน้าแปลงที่ดิน เดินทางสะดวกสบายค่ะ ไฟฟ้าประปามีแล้วนะคะ ผ่านหน้าแปลงเป็นที่เรียบร้อย สามารถปลูกบ้านทำบ้านสวนกันได้สบายเลยทีเดียวค่ะ อยู่ห่างจากเทศบาลบ้านค่าย ห้าร้อย เมตร ห่างจากสี่แยกชากกอไผ่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ อยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ ที่ดินอยู่จังหวัดระยองนะคะ ราคา หนึ่งล้านหกแสนบาท สองร้อย ตารางวานะคะ สนใจนัดชมพื้นที่หรือว่าต้องการติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ทักคุยกับผู้ขายกันได้ตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยค่ะ ส่วนวันนี้ JK โนขอลาทุกท่านไปก่อน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องกันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ